ส่งฮอดบ้าน กินดูสุขภาพดี เท่าเท่า
เฮ็ดหยัง
มานี่ดูมานี่ดูเฮ็ดหยังหน่อยเนี่ย
เมียนของ
โอ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อน บีบแอวดูนี่บีบแอวดู หลัง บ่ค่อยนั่นปานใดเว้ยเข่งเว้ยหลังเข่งเว้ย
โอ้ยเจ้าไปเฮ็ดหยังมาคือส่งปวดหลังปวดแอวแถวๆอันนี้
โอ้ยไปแบกลักหัวซอยเขาแล้วก็ไปเอาฟืนว่าสิมาย่างปลานี่ละ รถแบกไปแบกมารถลั่นแกะรถที่ว่าเจ็บคิงจังวะ
ระวังได้แม่
เออมีแห้งเด้บัดนี้เออ
อายุหลายแล้วเด้เจ้าหั่นเนี่ยจักหน่อยแอวกับพิการ คิดว่าเจ้าของคือเก่าอยู่บ่
แม่นนี่ล่ะเนาะ เป็นหยังก็เป็นโลดวะแต่ว่าอย่าให้เป็นน้ำแอวดอก คันแอวใช้งานบ่ได้นี่โอ้ขาดทุนย่อยยับเลย
หือ
ก็แม่นตัว คันแอวพิการนี่ ขอตายซะดีกว่าไป
เพิ่นเว้า
ก็แม่นตัว อยู่ไปกับเปลืองข้าวเปลืองน้ำเว้ย เห็นบ่น้องชายข่อยนั่นเมียปลานั่นย้อนแอวบ่ดีนี่แหล้ว
เอ้า น้องไส้เจ้าป๋าเมียซะบ่
เอ้าเขาก็ปากันแต่โดนละเด้เจ้าหัวก็ฮู้จักนี่บ่
เอ้า เมื่อวานนี่ข่อยไปเฮือนเพิ่นอยู่ไปเอายานางหั่นน่ะ
บ่
ข่อยเลี้ยวเข้าไปในเฮือนหกอะหยะอยู่ กางเกงในหั่นน่ะตากอยู่อั่นง่าบักพร้าวพุ่นน่ะ
เอา <laughs>
ถุงเท้าหมู่นั่น
เออ
ตากอยู่หลักหัวอื้อ
โอ้ย <laughs> ธรรมดาเนาะชายโฉดเนาะ
เฮ้ยโฉดพะนะ เฮียนบ่มีแม่ยิ่งหั่นน่ะ
บอกว่าให้ซื้ออัน นั้นมากิน <laughs> อิหยังเกาะอันของผู้ชายได้ไหม
วีบ้านเถิบ
เออวีวันเหือบ <laughs> กะสันเนี่ยบ่ปลาดอก สิไปซื้อมากินที่เดียวเว้ย
บอกน้องเจ้าได้ไหม
ของคุณป้าพันดวงหัน0856471234เขาส่งฮอดบ้านตัว ขี่ไล่โพด
ข่อยมีไทยพี่น้องอยู่ได้เฒ่า
ผู้ใดล่ะอยู่ไสล่ะ
โอ้ยแม่ห้างงามงาม
บ่โอ้
โยใส่กันสิบ่ดีบ่หึ
เว้ยเศร้าเด้เศร้าเด้เจ้าจะไปหาเฮ็ดตัวทีบเด้
เอา
มันแนว
เฮ็ดตัวทิพย์จังใด หาเมียให้เขา
เจ้าสิหานรกทั้งเป็นให้เขาเด้น
หั่นแล้ว
เออ
นั่นลกทั้งเป็น
เออ นรกชัดๆเด้หั่นสร้างสิบ่ว่าเจ้าของหวังดีกับเขาแท้
โอ้ยเฒ่าหามีผัวพุ่นน่ะตกนรกน่ะลำบากหัวใจแท้ๆ
คันหวังดีกับเขาอีหลีหั่นเอาสิไปหาไม้ข่อยนี่ จังได๋ข่อยก็ตกนรกบ่แห้งล่ะมันตายคากันนี่ซะข่อยว่านั่น อยากตกนรกนะ
เห็นมันตายฆ่ากันแม่นบ่
เออ
เมื่อนั้นก็ตายคาตีนข่อยเที่ยนึงแหละเด้
เอา
สิเอาอีกอยู่บ่ล่ะเมื่อนี้
เออโอ้
เฮ้ย
เออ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 
เฮ้ย เฮ้ย นี่
เออเออ
นี่ตายข้ามือกูงวดหนึ่งนี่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 ตายบ่ตายบ่ตายบ่นรกเขาเป็นเฮ้ย
เออ เออเออเออ เออ